สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้วนี่เราก็อยู่ในเกม เอ้า ใครมานั่งทับวะเนี่ย เดี๋ยวย้ายมุมแป๊บ <laughs> fail เลย เอาเอาตรงนี้ละโอเค นะแล้วก็อยู่ในเกมวินีวินีทัศนะฮะตกลงคือมันวินีอะไรวินีเซล มีคนบอกวินีเซลนะฮะไปไปนู่นเลยนะฮะแบบมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะเอาก็ยัง ผมก็ยังเรียกว่าวินีทัศน์เหมือนเดิมแล้วกันนะครับอ่าฮะ ก็นะ ก็วันนี้นะครับผมก็เวลสี่สิบเรียบร้อยครับมาเช้าเลยนะครับแบบเกมนี้มันเวลง่ายต้องเข้าใจนะครับแล้วก็ นะทำ quest ปุบปับปุบปับคุยคึบคึบคึบก็เวลขึ้นผับเรียบร้อยนะฮะ skill ปากหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือแม่งคุยปุ๊บแม่งก็เวลขึ้นแล้วนะฮะเออจริงๆนะเนี่ย นะครับ นะวันนี้แล้วก็มาลงดันแมงมุมดีกว่านะครับก็ ก็อยากให้รู้ว่ามันโหดมากนะแต่แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่โหดแล้วแหละเพราะว่าคนมันเวลเยอะแล้วนะฮะ แต่ผมคงหวังว่า <laughs> ผมหวังว่า เข้าไปน่ะน่าจะเจอคนโหดๆนะฮะท่านั้นมันจะได้จบเร็วๆนะครับ โอเค ก็เข้ากันเลยดีกว่านะไปโลด แช่น้ำรอเลย มันเพิ่มไอ้พวกนี้ด้วยนะ พลังโจมตี ไอ้พลังป้องกันอะไรเงี้ยนะฮะมันเพิ่มด้วยนะถ้าเกิดใครแช่น้ำก่อนไปลบเนี่ยนะ โอเค ก็ในแต่ละวันนี่น่าจะลงจำกัดนะฮะในการลงแต่ผมไม่แน่ใจว่าดูตรงไหนนะครับ ส่วนนี้หรือเปล่า นะใน quest หรือในอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้ว่าดูตรงไหนไง เออเดี๋ยวไปหาข้อมูลอีกทีกันนะครับ เหมือนตอนนั้นผมลงได้แค่สองวันประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้คงไม่ได้ยินเสียงอะไรในเกมนะ แหมมันก็ดูเงาเงาไงวะ ไปปรับเสียงเกมแป๊บนึงนะครับ รู้สึกว่ามันจะเหงาเหลือเกิน เอ่อระบบเสียงนะ เดี๋ยวมันจะดังเกินไปคอยดู โอเค เหมือนเดิมฮะ <laughs> เสียงแม่งเหมือนเดิมเลย มาลงดันแมงมุมกันหวังว่าจะเจอกับคนเทพๆนะ โอเคเวลสามสิบ up นะครับ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหโอ้โห จงมาอันนี้ลงมังกรมังกรได้แล้วผมเวลสี่สิบแล้วแต่ว่าไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันเวลห้าสิบแล้วกันนะฮะมังกรน่ะ <laughs> สี่สิบแม่งตายแน่นอนนะแค่แมงมุมก็ตายกันยับเยินแล้วสี่สิบเนี่ยเวลสี่สิบกันเนี่ย นะต้องห้าสิบแปด เกือบหกสิบ up อ่ะน่าจะลงไหวอยู่นะฮะ ช่วยกันตีเขานะ เราอย่าไปอย่าไปเป็นตัวถ่วงนะฮะ ต้องเป็นตัวนำครับ เออ เป็นการลงที่ดีเลย เวลสามสิบสี่สิบสามสองสามแปดโอ้โหไม่รอดว่ะจะรอดป่ะวะเนี่ย แต่ละคนเวลอย่างน้อยอ่ะ อันนี้เวลหกสี่นะฮะเวลสามเอ็ดสามแปด สามหนึ่งสี่ สอง อ่าอันนี้เวลหกสิบแปดนะฮะ โอ้โห มันเล่น บ้าคลั่งอ่ะ แบบบ้าคลั่งอ่ะนะ เฮ้ย กูคือแมงมุม แมงมุม กูคือแม่แมงมุม เอ้ย อันนี้พี่มัน แม่อยู่นี่ ตัวดีนะตัวนี้ โอ้โห เดินยืนเป็นขบวนแล้ว เป็นขบวนการเรนเจอร์เลยทีเดียวเชียว วิ่งข้าม วิ่งรออะไรอะวิ่งดีรออะไรอะ แมงมุมนะฮะ ไปดูจากพี่ไม้มาก็คือมันจะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรวะ เลือดมันจะแชร์กันนะครับ เราต้องทำการ เอ่อล่อกันไปคนละทิศคนละทางนะฮะ แต่ว่า อันนี้ผมยังบอกเขาไม่ได้ตอนนี้นะฮะ เพราะผมไม่ได้เปิดไมค์ นะ ก็ตามมีตามเกิดไปตอนนี้นะฮะ ถ้ามัน อุ้ย โอ้โห ให้ตายเถอะจอร์จ อืมอือ อือ คือเราต้องรอดนะฮะ ถ้านั้นเราจะตายแบบพวกนั้นนะครับ อ่าฮะ แต่ถ้าคลิปนี้เฟลก็ช่างแม่งนะ <laughs> เราก็จะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ อืมโอ้ยแข็งเว้ยแข็งเว้ย ล่อล่อล่อ อือแข็งฮะ แข็งแข็งทำให้มันแข็งให้ได้ โอเคโอเค ทำไมตัวผมมันหนักๆวะ รู้สึกว่าจะขนของเกินขนาดมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอดไปครับ เลื่อนแมงมุมจะแชร์กันนะครับ เราตีตัวไหนก็ได้ให้มันตายนะครับ แต่ผมขอแนะนำให้ตีตรงนี้นะครับ อุ้ยใครแม่งโคตรโหดเลยวะ ตีตัวเล็กๆครับ ตัวสีขาวเล็กนี่นะฮะ เพราะว่าเลือดมันน้อยนะครับ แล้วก็เกราะมันจะเบามาก นะ จากที่เขาเล่ามานะ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ก็คือมันจะตายเร็วนะครับ ถ้าเกิดตีตรงนี้ ไอ้พวกนั้นก็ต้องล่อแมงมุมตัวใหญ่เอาไว้นะฮะ เพราะว่าแมงมุมตัวใหญ่นี่มันจะอึดนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นแม่มันต้องอึดอยู่แล้วนะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อน กดผิดแล้วอะ อืม set skill ก่อน ขอ set skill ก่อนนะฮะ เอ้ย อืมโอเค set skill จริงฝึกก็ให้นะ แล้วก็ไปชุบชีวิตคนอื่นกัน จงฟื้น นักเวทครับมี skill ชุบชีวิตนะครับ ตามระเบียบครับ แต่ว่ามันก็ นะ ค่อนข้างที่จะช้านะครับในการชุบชีวิตครั้งหนึ่ง ไม่ต้องเสียใบไง ก็อย่างเงี้ยแหละ ของฟรี อืมอืมอืม ต้องตีตัวสีขาวนะครับ ถึงจะดูดี ถึงมันจะตายไวๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายน้ำแข็งด้วย เป็นตัวแจมให้เพื่อนนะฮะ อุ๊ย โห ตบกูต้องปิวเลย ไอ้พวกนู้นเขาก็นะ ทำการล่อให้อยู่ ต้องขอบคุณพวกเขานะครับ แต่ว่าพวกนี้เล่นเป็นนะฮะ โอเค หวังว่าจะใช้เวลาไม่นานนะ ตัวผมหนักครับ รู้สึกว่าของผมจะเกินละ อืมอืมอืมของจริงของจริง โหยับครับยับ เพิ่มเพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อนโอเค อุ้ย โอ้ใครแม่ง แปลว่ามีพวกนี้โอ้โหแม่งใช้ท่าไม่ตายอะไรนะฮะนักเวท ตายเร็วชัวร์ครับ ศึกนี้ไม่นานครับรอแป๊บนึง พิจ้ะ อุ้ยอุ้ยชาร์จชาร์จ ไป ปัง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 โอ้โหโดนครับยับเยินครับยับเยินไป ไปตัวที่ขาวไว้นะฮะ ปึ๊บ set skill เดี๋ยวผมสอนวิธีการ set skill นะฮะไปดูพี่อีวาก็ได้นะนี่จริงอ่ะพี่กิตนะฮะ สอนอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ย่า อุ้ยโอเค พักก่อนพักก่อน ง่ายได้ง่ายได้น่าจะอีกแป๊บเดียวนะฮะตัวนี้ ไม่มาก set skill แป๊บ โอเควืบจืบจืบ จืบ โอเค บาบเข้าให้นะฮะโอ้โหของจริงเลยเนี่ยของจริงของจริง เออโดนโดนไปเรื่อยๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมตายครับผมเหลือหนึ่งนาทีจะทุบได้ครั้งหนึ่งนะครับ อดทนหน่อยนะเพื่อนนะ ไปเลยสายฟ้าสายฟ้าฟาดปัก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 ไป นี่ครับต้องเล่นอย่างนี้ครับต้องแบ่งกันเป็นกลุ่มแล้วก็ล่อไอ้สองตัวนั้นไว้ตรงนู้นนะครับ นี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ นะก็เริ่มแมงมุมแชร์เนาะก็ต้องตีตัวที่อ่อนแอที่สุดและเกาะบางบางที่สุดนะครับ อ่า บ้าก็ให้โอเค มาแล้วคาหลอกมาแล้วเว้ยของจริงว่ะ จริงของจริง ชาร์จปุ๊บอืม เอ้ยแมงมุมอุ้ยโอ้โห ไอไอฮาน โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พลาดละพลาดละพลาดละ อืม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  คาหลอกอัดอยู่นะตรงนู้น เดี๋ยวแม่งมุมอยู่ไหนแม่งแมงมุม อยู่นู่นนะฮะ ต้องรอครับต้องให้มันแยกมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแยกเอ่อตัว ตัวแม่มาดีกว่า แยกตัวแม่ดีกว่าฮะ ไม่ไหวแล้วแยกแล้ว โอเค ต้องแยกครับแยกตัวแม่มาครับเดี๋ยวรอรอเพื่อนเรา standby ก่อน โอเค รู้สึกว่ามันจะไปตีคาร์ล็อกที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ คาร์ล็อกแยกออกมาเร็ว สนใจแต่คาร์ล็อกนี่หว่าเดี๋ยวเราเราต้องตีมันครับ เพื่อมันให้สนเพื่อมันจะทำให้มันสนใจเรา ปากเขาให้มานี่ไอ้แมงมุมหน้าโง่เอ้ย มาเลยมาเลยมานี่มานี่มานี่ come on let's go ปากเขาให้ไม่โดนนะฮะ เดี๋ยวตีแยกแยกหูคาหลอกไม่อึดมากอ่ะนี่สุดยอดอ่ะของจริงเลยอ่ะ เป็นตัวคาหลอกที่อึดมากเลยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นตัวคาหลอกที่อึดขนาดนี้มาก่อนเลย ตัวคาหลอกอัดอยู่ตรงนู้นฮะโดนตีโดนแมงมุมรุมตีไม่ตายคิดดูโคตรโหดอ่ะ นี่ของจริงนะฮะนี่ของจริง อืมผมใช้ skill เนี่ยข้างข้างหลังเลยนู่นแยกกันแล้วฮะ นี่ครับลูกอัดตัวเล็กนะครับอ่า เอาตาย <laughs> สิบนาทีไงโคตร โอ้ตาย เรามาดูกันว่าจะได้ของดีหรือไม่นะครับ ได้ เอ็ก พี เท่าไหร่ ปักเขาให้นะแต่ละคน ยอดสวยงามฮะอลังการไป บิงเพื่อ เออ รู้สึกเจ็บแข้งขา โอ้มีการจะตกนะครับ สุดยอดสุดยอดอืม นี่ครับเล่นนานๆก็เงี้ยแหละ ผมชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้ลงอะไรไม่ต้องห่วงครับคนเวลเยอะแล้วก็คนรู้เรื่องเยอะนะครับเราก็แค่ดูดเวลเข้ามาเฉย ได้ เอ็ก พี แสนสามนะครับอือหือคุ้มค่าที่คุ้มคู่ควรอะไรเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือไว้ทำไมแฟ กลับเมืองครับ <laughs> เดี๋ยวดู เอ็ก พี เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวทุกคนดู เอ็ก พี นะ เอ็ก พี กลัวประสาทมาก โอ้ ตาย เจออย่างนี้ไม่ไหวฮะจริง เอ็ก พี แบบ เนี่ยยอม เอ็ก พี ดูครับดู เอ็ก พี นะฮะ เก้าสิบเก้าจุดแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเหลือไว้ทำไมฟะจริงๆโอ้โห เวรกรรมเวรหำที่สุดเลย ของเราเต็มไหมก็ไม่เต็มนี่หว่าใส่ชุดเกราะผมจะหนักเกินไปนะฮะต้องไปอัพ อัพอะไรบางอย่างก่อน เออแมงมุมนี่จะได้พวกเอ่อน่าจะเป็นเอ่อเป็นขาหรือเปล่านะฮะขาพวกนี้นะเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คราฟของหรือเปล่า เออนี่ไม่ไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็ช่วยบอกอีกทีแล้วกันนะครับเออ นะ โอเคเราไปเปิดกล่องนี่กันได้อะไรไม่รู้เปิดปุ๊บได้แล้ววะ What the fuck What ว้าวถุงมือนะฮะ ได้สองชั่วโมงนะฮะถุงมือสองชั่วโมงนะครับ เจ๋งจริง มันเป็นยังไงเดีย มันเป็นกิจกรรมนะเป็นช่วงไอเทมนะครับถ้าเกิดใครออนไลน์ ออนสามชั่วโมงหรือเปล่าใช่ป่ะ อ๋อมันต้องรับก่อนนี่หว่าโหลืมรับครับพี่น้อง ถึงว่าเลยไม่ได้ใส่กับเขาสักทีไอเทมเนี่ย เอออ้าวนี่ไงเป็นเซตเลย นะครับเป็นกระทาที่แรง บรรลัยเลยฮะ อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยเชี่ยไข่วะนะอุ้ยน่ารักครับ นี่บอกเลยของจริงฮะแต่ว่ามันอยู่ได้แค่สองชั่วโมงครับ นี่ฮะอืม ถึงว่าไปเอาจากไหนกันพวกอาวุธเทพเนี่ย ก็นะครับ ก็จบไปแล้วครับกับดันแมงมุมนะฮะ แบบรวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่นนะฮะ เดี๋ยวดันมังกรเนี่ยผมขอไปลงแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพราะว่า อยากจะรู้เหมือนกันว่าดันมังกรมันจะโหดขนาดไหน แต่ไม่ได้ลงถ่ายคลิปนะ ลงกันเองนะครับ <laughs> ผมไม่อยากไปตัวแบบ ไม่อยากเฟลนะ เออ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้